บีเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอะ แกเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ก็แค่เงิน100,000เองปะ จะทวงอะไรนักหนา
แต่แกติดหนี้ฉันมา2 ปีแล้วนะเว้ย
เงินเดือนหน้าออกเดี๋ยวฉันคืนให้ละกัน
ครั้งที่แล้วแกก็พูดแบบนี้เพื่อน ฟังนะ รอบเนี้ยพ่อฉันไม่สบายต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลฉันต้องรีบใช้ตังค์จริง
โอ๊ยอะไรของแกนักหนาก็ฉันไม่มีอ่ะฉันก็ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าฉันจะไม่คืนเงินก็แค่ไม่กี่บาททวงอยู่นั่นแหละน่ารำคาญจริง
ไม่มีตังค์คืนฉันแต่มีตังค์ซื้อรถใหม่ซื้อของแบรนด์เนมซื้อโทรศัพท์ใหม่ แกมีตังค์ใช้กับของพวกเนี้ยทำไมไม่มีตังค์คืนฉันวะ
ชีวิตใครก็ชีวิตมันปะแก ทำไมแกใจแคบแบบเนี้ย ฉันผิดหวังในตัวแกนะ
แกติดหนี้ฉันหรือว่าฉันติดหนี้แกกันแน่ ตอนมาขอยืมอ่ะ แทบจะคลานมากราบเท้าฉันอยู่ละ แล้วตอนนี้ล่ะ ทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าหนี้ไปได้
ฉันมีปัญญายืมมาได้ แล้วทำไมฉันต้องคืนด้วยล่ะ แต่เอาจริงฉันยืมเงินแกตอนไหนหรอฉันจำไม่เห็นได้เลยอะ แน่จริงอะ ก็เอาหลักฐานมาสิ นี่ไม่ใช่มาใส่ร้ายฉันแบบนี้พลอย ฉันไม่ชอบนะ
เงินแค่เนี้ย ถึงกับต้องขายขี้หน้าแบบนี้เลยเหรอ ได้เดี๋ยวฉันจัดให้ ที่พูดมาทั้งหมดอ่ะ ฉันอัดเสียงไว้หมดแหละ
แกหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า ถ้าไม่คืนตังค์ฉัน จะได้เจอกันที่ชั้นศาลไงล่ะ
โอ๊ย
I'm very, very good.